ครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคน มื้อนี้จะมาเบิ่งผักหอมปลูกในกระถางครับ ในกระถางพลาสติกมีหยังแหน่ มื้อนี้ให้เบิ่งครับ อันนี้ขึ้นฉ่ายนะครับ ขึ้นฉ่ายนี่ก็เอาเม็ดมันน่ะวางลง เอาเม็ดวางลงก็เป็นแบบนี้เลยครับ ใส่กระถาง ด้านในนี่ก็จะเป็น มีอีหยังแหน่ มีแบบว่าใส่กาบบักพร้าว ใส่ดิน ใส่ปุ๋ยคอก ประมาณนี้ครับ ผักอันแรก อันที่สอง หอม ต้นหอมงามๆ ครับ แบบสวย ต้นหอมเหมือนกันครับ ปลูกไว้ได้กิน กินดอกอันนี้ หอมเลย หอมลำปางบ่นี่ หอมหยังยาย หอมลำปางบ่แม่ เป็นดอก อันนี้ก็คือกันครับ เป็นหอม หอมลำปางมันจะมีดอกบ่แม่ หอมมันจะต้นงามๆ ทีละครับ ผลต้นหอม รดน้ำ อย่าให้น้ำหลาย อันนี้ผัก <coughs> สะระแหน่ สะระแหน่นี่แบบหอมพี่น้อง ใส่ดินให้มันน้ำร่วงดีๆ แหน่จักหน่อยก็ใส่กาบบักพร้าว เป็นกาบบักพร้าวสับนะครับ แล้วก็ผสมดินปลูก ผสมปุ๋ยคอกจักหน่อย อันนี้ผักใส่แกงหน่อไม้นี่ ผักหยังนี่ ผักสะแงะ เบิ่งนะครับ หว่านลงเต็มกระบะ หอมเปรย์ อันนี้หอมเปรย์ หอมเปรย์ นี่ครับ เป็นแนวทางในการหลายๆ คน อันนี้ผัก อันนี้ยายปลูกได้ตั้งแต่พะบั่มเลยนี่ นี่ครับ ผักแป้น ใบผักแป้น ด้านในก็นี่คือ ด้านในก็จะเป็นผักกาด ข้างในผักหอม ชีไทย ชีลาว หอมป้อม ผักชี ปลูกบักฮุ่ง บักฮุ่งข้างในครับ ผักอีตู่ สะระแหน่ มีเบิดทุกอย่างทุกแนวครับ นี่ครับ วิธีการปลูกผักแบบ แต่น้ำมันขัง คันน้ำขัง น้ำมันสิเปื่อยผักหอมนะครับ วิธีการปลูกก็สิปลูกแบบง่ายๆ หลายๆ คนก็คิดอยากปลูก ก็ไปลองปลูกเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางในการกินบ่ต้องซื้อ ช่วงคาดการณ์ว่าถ้าเบิ่งหน้าฝนครับพี่น้อง หน้าฝนเราก็ปลูกได้ เฮาก็จะมีวิธีการปลูกแบบใส่แบบนี้ล่ะ น้ำมันสิร่วงนะครับ ยายเราว่าจังไดก็ แม่ก็แม่ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ครับ เบิ่งเด็ดเบิ่ง สิเด็ดให้เบิ่งได้ เด็ดแล้วดมเบิ่งนี่หอมซะเลย มันเป็นสะระแหน่บ้านเฮานะครับ คันเฮาไปซื้ออยู่ในตลาด ซื้อในตลาดมันก็สิออกแบบว่า มันเป็นจั่งใดกลิ่นนี่ มันสิหอมเลย ถ้าในตลาดเนี่ยเฮาไปซื้อมันสิต้นใบใหญ่ๆ อันนี้สิเป็นใบน้อย สังเกตบ่ครับ ใบสิออกน้อยๆ รสชาติมันนี่ ใส่ลาบใส่ก้อยแซ่บ นี่ครับ ผมมาพร้อมกันกับผักหอมรวม หอมเปรย์นี่ครับ บ้านๆ เฮา เฮาก็ไปหาเก็บ ยายเฮ็ดหยังกินเนาะ มันสิหอม ใบมันหอมครับพี่น้อง ฝากพี่น้องป้องปายหลายๆ คนลองไปปลูกเบิ่ง อันผักกระจ้อน ผักอิหยังเฮาก็ปลูก ผักอันนี้ผักสะแงะนี่ แบบบ้านๆ เฮาเนี่ยครับ สะแงะใส่แกงหน่อไม้ กินนี่ติดใจครับ ถ้าใส่ผักสะแงะเราบ่ต้องใส่ผักอีตู่ มันสิหอมติดจมูกเลยครับนี่ครับ แกงใส่แกงหน่อไม้ไล่ แกงหน่อไม้บ้านเฮานี่ โอ้ย แซ่บหลายนี่ หอมครับ ไปลองปลูกเบิ่ง มื้อนี้มาแนะนำปลูกพืชผักสวนครัวหอมรวม ในสวนเราบ้านเราครับ ดูสวยๆ งามๆ ไปปลูกลองดู บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง อยากให้เห็น กลับมาจากที่ทำงานก็เลย อยากมาแนะนำวิธีการปลูก รดน้ำตอนเช้า ตอนเช้าอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าดินมันซุ่ม ยามถ้าดินบ่ซุ่มเฮาก็จั่งหด เอาให้มันรวงๆ ครับ คันปลูกหอมนี่ น้ำรวงๆ ลงไป อย่าให้มันน้ำขัง ถ้าน้ำขังนะตายคักครับ พี่น้องป้องปายครับ มาแนะนำเรื่องการปลูกผัก ปลูกตลอดปี เฮาคาดการณ์ว่าวิธีการปลูกเฮา เวลาเฮาซื้อผักนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งสามเทื่อสี่เทื่อแล้วหอมรวมนี่ครับ 30 เดือนหนึ่งก็ 100 กว่าบาท 200 เฮาบ่ต้องซื้อต่อไปนะครับ เฮาบ่ต้องซื้อ เฮาก็มาเก็บผลผลิตในสวนเฮา ผมสิปลูกให้เบิ่งเบิดปีครับ เป็นแนวทางที่แบบบ่ต้องซื้อต่อไปครับ สุดยอดครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามครับ ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้ เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ วันนี้มาแนะนำการปลูกผักในบ้านครับ สุดยอดครับ ไปแล้ว